สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลกี2565ทุกท่านนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็มาตามกันต่อนะครับกับในทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่1 ธันวาคม 2568 สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมเลขก็หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยเสียหลายนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เลขออกนะครับ 851 679 นะครับ 851 679 3 ตัวบนออก 679 2 ตัวล่างออก 16 นะครับ ก็ หลุดไปนะครับผมหลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยเสียหลายนะครับ เลขในตารางก็หลุดนะครับ หน่วยตารางหลุดนะครับ มีแค่เลข1กับเลข7นะครับ นี่เลข1กับเลข7นะครับผม เลข1ล่างเลข7บนนะครับอยู่คนละ นั่นบอเข่าตัวรูดบอเข่านะครับ หลักร้อยก็หลุดนะครับหลักร้อยหลุดนะครับผม วันนี้มาตามกันต่อนะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้มาตามกันต่อครับ พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมจะได้คลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับลาวพัฒนางวดวันที่1 ธันวาคม 2568 นะครับ เลขในตารางนะครับ เลขในตาราง 3215798 นะครับ 3215798 ตัวเด่นก็ตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมก็มี 321579 นะครับ 321579 นะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับผมงวดนี้ต้องมีหนึ่งคู่เห็นแน่นอนนะครับ ต้องมีหนึ่งคู่เห็นแน่นอนนะครับ สำหรับในตารางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด579 เน้นที่5แต่แอดเอาตัวเด่นทั้งหมดเลยครับ579คิดว่าน่าจะมาทั้ง3ตัวนะครับตัวแอดให้เด่นไปที่ นักแนวที่5นะครับ5นะครับให้เด่นไปที่5นะครับ ส่วน จับคู่นะครับ 27 95 57 17นะครับ 92 91 52 51 21 77นะครับ มาดูหลักร้อยกันนะครับหลักร้อยกัน งวดนี้บ่พลาดนะครับบ่พลาดหลักร้อยบ่พลาดแน่นอนนะครับผม ก็มี5 7 9 2นะครับ5 7 9 2นะครับผมเน้นที่5กับ7ไผบ่มักที่แอดวงกลมให้ก็ เหลือ9กับ2นะครับจับใส่ได้นะครับไผมีเลขเด่นๆนะครับเลข ที่ว่าเลขบนออกแน่นอนแล้วเอา หลักร้อยนี่ไปใส่นะครับ เอาหลักร้อยนี่ไปใส่ มาแน่นอนนะครับมาแน่นอนหลักร้อย3ตัวนะครับ3ตัว ก็7 9 5 7 9 5 5 9 2 7 9 2 5 2 7 4ตัวฝากไว้หางนึงนะครับเด้อ4ตัวฝากไว้หางนึงนะครับ4ตัวฝากไว้หางหนึ่งคือ2795นะครับ2795ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขของ ลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่1 ธันวาคมนะครับ สำหรับงวดวันที่1 ธันวาคมนะครับ2568นะครับก็ตามนี้สำหรับตัวเน้นนะครับตัวเน้นนะครับ รูดเน้นที่5นะครับตัวรูดเน้นที่5รูด5วิ่ง7นะครับวิ่ง7จับคู่27 95 57 17 92 91 52 51 21 77นะครับติดเบิ้ลไว้สักตัวนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้เลขเบิ้ลมาแรงนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมก็ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะครับ ตัวเลขมีเขามีหลุด ไผมากกะจัดไผคัดกะพานนะครับบ่มากกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ ท่านอื่นๆได้นะครับ แอดก็ ให้เป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางนะครับผม เพื่อให้ถูกใจให้ตรงใจก็จัดนะครับ เอามาก็เลื่อนผ่านนะครับมาสุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมาน ร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับวันนี้ก็3แนวทางนะครับผมมีทั้ง ไทยลาวแล้วก็ฮานอยนะครับ ส่วนฮานอยผมเลิกลง ไม่ได้ลงนะครับผมไม่ได้ ลงคลิปนะครับสำหรับฮานอยพยายามต้องการที่จะเข้ากลุ่มก็ทัก มานะครับผม กลุ่มเป็นกลุ่มรายเดือนนะครับสำหรับฮานอยเข้าทุกวันเดือนที่แล้วก็ลดไป2 มื้อนะครับ เดือนที่แล้วลดไป2 มื้อนะครับผมสำหรับฮานอยนะครับ ได้เงินทุกวันนะครับผมพยายามเข้ามาก็ทักมานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับขอให้โชคกันหมานกันร่ำรวยกัน อย่าเจ็บอย่าจนอย่าขัดสนมีเงินมีทองใช้ตลอดปีและก็ตลอดไป เงินไหลกองทองไหลเข่ากระเป๋าตุงทุกท่านเด้อสาธุ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ